เกิดอะไรขึ้นเมื่อ Minecraft มีปืน สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับแล้ววันนี้ผมจะไปสู้กับมังกรโดยใช้ปืนกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหยิบปืนแป๊บหนึ่งก็ปืนก็มีเยอะนะครับหลากหลายอย่างเดี๋ยวเราจะหยิบเอาคร่าวๆเลยกันทุกคนเยอะมากโอเคทุกคนเรามีกระสุนพร้อมนะครับตอนนี้ไปกันเลยโอ้ golem นะครับซึ่งปืนนะครับมันก็จะแบบสมจริงมากนะทุกคนเดี๋ยวเราจะยิง golem ให้ดูชักกระสุนแป๊บชักกระสุนแป๊บเราก็มาอยู่ที่ Stronghold นะฮะเดี๋ยวเราจะสุดท้ายครับโอเคเดี๋ยวจะไปกันเลยครับ อาตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Stronghold นะทุกคนมืดมากนะตอนนี้แต่เราจะขุดขึ้นไปข้างบนกันเลยนะฮะเอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาโผล่ที่ Stronghold นะฮะเราก็จะยิงไอ้ข้างบนนะฮะด้วยปืนกันนะฮะโดนไปเนี่ยเอ้ยมังกรมามังกรมาเฮ้ยก่อนใจเย็นก่อนยิงก่อนยิงก่อนอุ้ยเท่อยู่นะเนี่ยกระสุนหมดแล้วนะคุณเดี๋ยวเราจะใช้ อาร์ พี จี ยิงนะฮะจริงๆมันใช้แค่ปืนเดียวก็สามารถจบมังกรได้แล้วทุกคนนะครับเยี่ยมไปเลยว้าโหดมากทุกคนโหดมากเดี๋ยวเรามาลองเป็น เอส วี ดี กันบ้างนะครับโอ้โฮโคตรแรง damage แรงมากยิงไม่โดนช่วยด้วยผมยิงมังกรไม่โดนทุกคนอ้าวตายเฉยเฮ้ยทุกคนชนะแล้วสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคนนะครับขอบคุณครับ